อกเนี่ยคนคงรู้แล้วว่าผอจะทำอะไรคือจะจองตั๋วเครื่องบินเข้าไปแอปของการบินไทยแต่ไม่ทันได้จองแต่สุดท้ายการบินไทยมาทักภายหลังคุยไลน์กันวิดีโอคอลกันแล้วก็โดนหลอกไปเท่าไหร่นะฮะยอดเต็ม
ยอดเต็มๆเนี่ย1,190,000นะครั้งแรกครั้งที่สองนี่1,979 บาทครับผม
อ่ะตีสล้านต้นๆนะผอนะกลมๆให้จำง่ายๆถูกไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ ครับผม
แล้วผอบอกว่าการโดนหลอกครั้งนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับแอปของธนาคารกรุงไทยที่ติดตั้งในมือถือเบอร์ที่กรอกกับแอปของการบินไทยก็ไม่ใช่เบอร์ที่ผูกไว้กับแอปของธนาคารกรุงไทยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับผมใช่ครับ
ผอก็เลยมีแง่มุมในการสู้กฎหมายทราบว่าพรุ่งนี้จะไปแจ้งความผอแจ้งความดำเนินคดีกับใครฮะเล่าเลยผอ
อ๋อก็คือว่าเราจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับ ธนาคารนะครับผมเพราะว่า เราไปขอเบิกเงิน
อืม
แล้วปรากฏว่าธนาคาร ไม่มีเงินให้เรานะครับตรงนี้ดังนั้นน่ะ
ครับ
ในแง่ของกฎหมายนี่นะครับท่านหลายคนเข้าใจผิดนะครับ
We Can Buy Cargo นำเข้าสินค้าจีนส่งฟรีในไทย กิโลละ 25 บาท ครบจบทุกขั้นตอนไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ถูกสุดๆ มั่นใจเราถูกกว่า 4-5 วันจะส่งจากจีนถึงไทย มีบริการติดต่อโรงงานจีน รับสั่งผลิตสินค้า OEM ราคาถูก ฝากส่งง่าย โอนจ่ายสะดวก ไม่ต้องมีบัญชีจีน นำเข้าสินค้าจีน นำเข้าที่ We Can Buy Cargo เท่านั้น
เข้าใจผิดนะครับการที่มิจฉาชีพเข้าไปดูดเงินจากบัญชีเงินฝากของประชาชนที่ฝากไว้กับธนาคารนะครับ
ครับ
เป็นการกระทำต่อทรัพย์ของธนาคาร
อืม
เป็นการลักเงินของธนาคารธนาคารเป็นผู้เสียหายนะครับท่าน
อืม
ธนาคารก็ยังคงมีหน้าที่คืนเงินให้แก่ผู้ฝากครบตามบัญชีเงินฝากนะครับผมหาตรงนี้นี่ก็คือแนวคำพิพากษาศาลฎีกา
หมายความว่าผอกำลังจะบอกว่าก็เงินฝากของฉันอยู่กับธนาคารธนาคารก็ต้องดูแลให้ดีสิ
ใช่
อืม
ถูกต้องใช่
อ่ะแต่ว่าแบงก์เขาอาจจะแย้งว่าก็ผอทำธุรกรรมผ่านมือถือแล้วไปเสียท่าโจรเองทำให้เงินถูกดูดไป
ไปฝากก็โจรไป ตรงนี้มันมีคำว่าเว้นแต่นะครับผู้ฝาก
อืมเว้นแต่
กวดประมาทเลินเล่อทำให้มิจฉาชีพมีดูดเงินไปจากบัญชีนะครับ
อืม อืม
ทั้งสองก็ทั้งผู้ฝากก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบแต่ในแง่ของผมเนี่ยคือของผมเนี่ยสุดท้ายน่ะการซื้อตั๋วเครื่องบินนี้ไม่ได้ซื้อไปซื้อของ สายการบินหนึ่งซึ่งถูกกว่าไม่ได้ซื้อของการบินไทยดังนั้น
อืม อ่า
อืม
เรื่องการธุรกรรมทางด้านการเงินนี้ไม่มีเพียงแต่ทำธุรกรรมเกี่ยวกับทางด้านทำบัตรเพราะผมมองว่าที่ผมทำบัตรกับการบินไทยการบินไทยกำลังฟื้นฟูกิจการ
อ่า เออ
เราในฐานะที่เป็นคนไทยเราก็ควรจะทำบัตรช่วยการบินไทยนะครับ
หวังดี เออ
อืม
ผมแค่นั้นแล้วการสิ้นสุดมันก็สิ้นสุดอยู่แต่ในไลน์ของการบินไทย
อืม
อืม
ดังนั้นเมื่อเราไม่ได้ทำธุรกรรมด้านการเงินแล้วก็ไม่ได้เข้าไปในแอปของกรุงไทยเลยดังนั้นน่ะเราก็
เออ
เราก็เลยแบบไม่ได้
ไม่ใช่ผู้เสียหายร่วมกับกรุงไทยถูกไหมผอจะพูดแบบนั้น
ผู้ได้สงสัย ครับผม ฮะ
เพราะว่าเงินเราอยู่กับกรุงไทยกรุงไทยเนี่ยเอาเงินเราไปออกดอกออกผลแล้ว
ใช่
เพราะว่าเวลาผอจะไปถอนเงินจากแบงก์ผอจะต้องไปเขียนคำร้องขอเบิก
เงิน ของ กรุงไทย ใช่
อ๋อผอใช้แง่มุมนี้มันเข้าข่ายข้อหาอะไรอะผอ
อะไรนะครับ
มันเข้าข่ายข้อหาอะไรอะ
ข้อหานี่ก็คือว่า ตามมาตราประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา672นะครับที่เขาบอกว่า ธนาคารนี่ยังคงมีหน้าที่ในการคืนเงินให้ผู้ฝากครบจำนวนนะครับตามบัญชีเงินฝาก
เออ
ดังนั้นเมื่อผมไปขอถอนเงินแล้วธนาคารไม่เงินให้ธนาคารก็มีความผิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราที่672คือไม่มีเงินให้กับผู้ฝากครับผมค่ะ
อันนี้ผอจบกฎหมายมาจากแคนาดาแล้วศึกษาข้อกฎหมายนี้ดีแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับผมค่ะแล้วก็มันมีฎีกาด้วยนะเป็นของศาลฎีกาด้วยครับท่าน
อ๋อเหรอ
อืม
นะครับศาลฎีกาที่ 2958/2563 เนี่ยเคสนี้เขาให้ครั้งแรกนี่ให้ธนาคารชนะศาลชั้นต้น
อะยังไงเคสนี้เป็น case study ที่ผอศึกษามาเขาใครเป็นผู้เสียหายแล้วเขาฟ้องอะไรกันยังไงผอ
ครับผมดังนั้นนะประชาชนนะหลงและครั้งแรกผมก็เข้าใจว่าตัวผมเองเป็นผู้เสียหายความจริงไม่ใช่
เออ
อืมอืม
ธนาคารผู้เสียหายเพราะเงินอยู่ที่ธนาคาร
เออ
อ่า
ไม่อยู่ที่กระเป๋าเราแต่ถ้าเกิดเงินอยู่กระเป๋าเราเราเดินไปแล้วมีโจรมาฉกมีอะไรอย่างเงี้ยเราคือผู้เสียหายแต่
เออ เออ เออ
มันอยู่ที่ธนาคารธนาคารเป็นผู้รับฝากเงินเราดังนั้นคนเสียหายคือธนาคารเหมือนเราไปฝากรถมอเตอร์ไซค์ไว้แล้วก็จ่ายค่าฝากปรากฏว่ามันหายไปดังนั้นผู้รับฝากต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับรถ
อ่ะเข้าใจ
อืม
มอเตอร์ไซค์
อืม
ต้องหามอเตอร์ไซค์นำมาคืนเรา
เอามันเคยมีเคสไงผอกรณีที่ไปที่ศูนย์การค้าแล้วก็แลกบัตรเข้าไปแล้วเขาเก็บค่าบริการจอดรถ แล้วจู่ๆรถเขาหายศูนย์การค้าปฏิเสธความรับผิดชอบทีแรกแต่สุดท้ายเนี่ยขออภัยนายกตัวอย่างท่านพลตำรวจโทจงรักจุฑานนท์บอกว่าเรื่องนี้ศูนย์การค้าปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เพราะคุณเก็บค่าที่จอดรถ
ใช่ ใช่
อืม
แต่ถ้าให้จอดฟรีเนี่ย
ต้อง
อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งหนังคนละม้วน
อืม
อ่ะผอเลยยกตัวอย่างแนวคำพิพากษาของศาลฎีกานั้นที่มีผู้เสียหายถูกหลอกโอนเงินเหมือนกันแล้วสู้คดีจนชนะเหรอ
ครับผม ก็ ตรงนี้นะปรากฏว่า ผู้ฝากเงินนี้ประมาทเลินเล่อครับผมก็คืออย่างนี้เคสมีการ
อืม
เข้าไป จ่ายเงินคือเข้า password ตัวเองแล้วก็ไปจ่
อ่ะ
อืม
ายเงินค่าที่จะต้องจ่ายอย่างเช่นเขาคล้ายๆเขาซื้อกางเกงซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ซื้อสินค้าออนไลน์
ครับผมหาแล้วเขาก็เข้าไปโจรก็ตามหลังเข้าไปแล้วก็ไปดูดเงินตรงนี้ถือว่าประมาทเลินเล่อ
อ๋อ
อื
ผู้ฝากตัว
ม
แต่ของผมนี้ไม่ได้เข้าไปในแอปของกรุงไทยเลย
อืม
แล้วก็
อ๋อ
ทำธุรกรรมด้านการเงิน
เขาโดนเยอะไหมเคสที่ศาลฎีกาพิพากษาแล้วเนี่ยผอ
อะไรนะครับ
เขาโดนหลอกไปโดนดูดไปเยอะไหมเคสที่ศาลพิพากษาแล้วเนี่ยฮะ
ดูดไปเยอะเหมือนกันครับผลประมาณเกือบ400,000นะครับ
อืม
เท่าไหร่นะ 400,000
เขาก็
400,000
อัปเดต 4 วิธีหารายได้ด้วย AI สร้างกำไรหลักหมื่นแบบที่คุณเองก็ทำได้ วิธีแรกครับ
แสนนะครับ
อืม
เท่าไหร่นะ 400,000
เขาก็
400,000
อ่ะแล้วศาลว่าไงศาลท่านว่าไง
200,000 บาทครับผมประมาณ
200,000 อืม
อ๋อศาลเยียวยาอาศาลสั่งให้ธนาคารผู้รับฝากเงินเยียวยา50%
เป็นครับผมค่ะ
อ๋อเท่ากับว่า เจ้าของเงินที่โดนดูดเงินไปก็ประมาทครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
ธนาคารเจ้าของบัญชีที่รับฝากเงินก็ประมาทร่วมด้วยเรื่องของระบบความปลอดภัยผมพูดถูกไหม
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยเยียวยาก็คือเหมือนกับสั่งให้จ่ายครึ่งหนึ่ง
ครับผมค่ะ
อ๋อแต่ของผอบอกว่าของฉันฉันไม่ได้เกี่ยวกับแอปของธนาคารฉันไม่ได้ให้เบอร์มือถือที่ฉันผูกไว้กับแอปธนาคารฉันไม่ได้ทำธุรกรรมผ่านระบบ
อืม
internet banking ของธนาคารต้องจ่ายผอ100%สิ
ใช่ครับผมไม่ได้นั่นเลยนะครับผมได้แล้วทีนี้มันเข้าไปได้ยังไง
เออ
อืม
ครับผมเนี่ยมันเข้าไปได้ยังไงอาจจะมี ธนาคารน่ะเจ้าหน้าที่ธนาคารน่ะเกลือเป็นหนอนอาจจะเอาแบบ ข้อมูลส่วนตัวของผมอาจจะไปเอา password ของผมมาแล้วก็ไปให้โจรน่ะ
เออ
เพราะว่าผม ทีนี้นะในการทำบัตรนะ มันโดยทั่วไปนะท่านอย่างเช่นท่านจะไปทำบัตรที่กรุงศรีเนี่ย
เออ ครับ
อืม
เขาก็จะถามบัตรประชาชนท่านใช่ไหมครับ
อืม
ว่าเลขบัตรประชาชนถ้าท่านไม่ถามเขาก็จะทำบัตรให้ท่านได้ยังไงบัตร ATM หรือบัตรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
อ่า
และมีการตั้งรหัสยิ่งสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า
อืม
ยิ่งมีการสแกนใบหน้ายิ่งเป็นการสร้างความ security ให้กับลูกค้า
อ่า
อืม
อันนั้นการบินไทยก็เหมือนกันผมคิดอย่างนี้นะว่าเอ๊ะในเมื่อเขาถามบัตรประชาชนมาแล้วถ้าจู่ๆเอาแค่นี้ผมก็ไม่อยากทำนะเพราะว่าเกิดผมเอาเงินไปไว้ในบัตรล่ะไอ้เงินอาจจะเป็นเงินที่เราจะเวลาจ่ายค่าตั๋วนี่ก็เอาไปไว้ตรงนี้เลยมันก็จะได้ออกไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ถ้าเกิดถามแค่บัตรประชาชนผมก็ไม่กล้าจะทำแต่ถ้าเกิดให้เราตั้งรหัสผ่าน ก็ยิ่งสร้างความมั่นใจให้กับเราในขณะเดียวกันก็สแกนหน้าเราอีกก็ยิ่งดีเลยอะไร
เออผอยิ่งเชื่อเลยว่าโอ้น่าจะปลอดภัย
อืม น่าจะปลอดภัยแหละไม่ได้ประมาทนะเออ
อืม อ่ะผอสรุปว่าเดี๋ยววันจันทร์จะไปฟ้องข้อหาอย่างที่ผอบอกให้ฟังทนายไปด้วยใช่ไหม
ใช่ตายไปด้วยครับค่ะแต่
ฟ้อง
การฟ้องมันก็จะมีอะไร อีกลึกๆไปนะแต่ผมยังไม่กล้าเปิดเผย
เออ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 
อ่าอ่า
ในตรงนี้นะครับ
อืม
ลึกๆนี่หมายความว่าลึกๆยังไงลึกๆด้านไหนลึกๆส่วนไหนเอาแบบไม่ต้องเปิดเผยละเอียดแต่ว่าคำว่าลึกๆเนี่ยมันทำให้คิดเยอะอะผอ
ควร เดี๋ยวค่อยนั่นก่อนเดี๋ยวค่อยทีนี้ผมอยากจะให้ประชาชนเ
เออเออ
อ่ะ
ปลี่ยนความคิดใหม่
อ้าว
ไอการที่เราถูกดูดเงินไปเนี่ยมันเป็นความผิดของธนาคารเพราะ เงินนี่ถูกลักในบัญชีของธนาคาร
อ
ไม่
อืมื
ของประชาชนดังนั้นเราแค่ไปแจ้งความแล้วก็เอา
ม
ID Bank เนี่ยไปแจ้งความคือโทรศัพท์ไปหาธนาคารนั้นเลย
อืม
ที่เราอยู่นะและเสร็จแล้วเอา ID Bank นะมาแจ้งความแค่นั้นจบหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นท่านจะต้องไปทำเรื่องทำการถอนเงิน
อืม อืม
ส่วนเราจะบอกว่ามีไม่มีเราไม่สนใจทีนี้เมื่อเราไปถอนเงินแล้วธนาคารก็ผิดสัญญาเมื่อเราไปถอนความผิดมันก็จะเกิดขึ้นตามมาตรา
อืม อืม
672คือธนาคาร
ความผิดสำเร็จ
อ
อืมื
ม
ฝากแล้วเราก็เอาตรงนี้นะไปฟ้องส่วนบัญชีม้าบัญชีอะไรเป็นเรื่องของตำรวจกับธนาคารไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ผู้เสียหายนะ
อืม
โอ้สุดยอดผอ
ครับ ดัง นั้น
อืม
ต้องให้เข้าใจในจุดนี้ครับท่านค่ะ
เอ็กซ์เพรมากผอแซวผมเข้าใจแล้วอ่ะสมมุติเมื่อเราเป็นเหยื่อโดนหลอกเงินปุ๊บอ่ะเราไปแจ้งความกรณีโดนหลอกให้เรียบร้อยก่อนหนึ่งดอกอ่ะพอดอกที่สองเราไปแจ้งความอ่ะเราไปทำทีขอถอนเงินจากธนาคารก่อนเพื่อให้ความผิดมันสำเร็จเกิดขึ้นว่าธนาคารไม่สามารถจ่ายเงินให้เราได้เพราะว่าเงินมันโดนดูดไป
อืมอืม อืม อืม
ก็เอาหลักฐานตรงนั้นเนี่ยออกมาดอกที่สามไปแจ้งความตำรวจว่าฉันไปเบิกเงินธนาคารไม่มีเงินจ่าย
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
โอ
อืมอ่ะอันนี้ผมรบกวนถามผอหน่อยว่าผอได้มีการสื่อสารกับแบงก์เนี่ยโดยตรง
้
โดยตรงบ้างหรือยังครับเมื่อไหร่ปรึกษาข้อกฎหมายได้เจรจาอะไรกันบ้างหรือยัง
หลังจากเกิดเหตุว่าจะฟ้องเนี่ยได้คุยไหม
อ่าอ่า
เริ่มต้นผมก็โทรไปที่1441ปรากฏว่าโทรศัพท์
AOC อืม
ไม่ติดเลยก็เลยโทรไปหาธนาคารจริงๆแล้วนะ
อืม อ่า
1441ก็ถ้าเกิดไม่ติดปุ๊บท่านไม่ต้องไปเสียเวลาโทรไปที่ธนาคารที่เรามีเงินอยู่ที่เรา
อืม อ่า
เดี๋ยวบอกว่าให้เขาอายัดทันที
ครับ
นี่ผมเสียเวลาไปตั้ง30นาทีโดยไม่มีประโยชน์อะไรเลย
1441ทำให้ผอเสียเวลา30นาทีโอ้โห
30นาทีโอ้
ใช่ค
อืมอืม
รับมีใครรับเลย
ทุกนาทีมีค่าอ่า
ไม่รับหรือว่าสายไม่ว่างผอเอาดีๆ
ใช่ใช่มีแต่บอกว่าสายไม่ว่างสายไม่ว่างสายไม่ว่าง
อ่าอ่าคู่สายเต็ม
อ๋อผออ่ะผมไม่ได้ตัวแทนเขานะแต่เขาเนี่ยจะบอกว่าบางทีมันมีเคสเข้ามาเยอะแล้วเขากำลังคุยข้อมูลกันมันทำให้สายที่เข้ามาเนี่ยต้องรอรอรอจนเราคิดว่า1141มันไม่ว่างมันเป็นเช่นนั้นจริงๆ
อืม อันนี้ 30 นาทีแต่ก็นานนะ 30 นาที
ใช่ใช่30 นาที
นานเหมือนกัน
ดังนั้นนะก่อนอื่นนะนอกจากจะโทรไปที่4114ถ้าไม่ว่างปุ๊บรีบโทรไปที่ธนาคารเลย
เออ
อืม
จะไม่ได้เหมือนกับผมแล้วก็ให้อายัด
อืม
ต่อจากก็โทรไปที่ธนาคารที่เงินไปของผมนี่ไปที่แลนด์แอนด์เฮาส์ครั้งที่สองไปที่ธนาคารกรุงศรีผมก็โทรไปที่แลนด์แอนด์เฮาส์อายัดด้วยเพราะ
อืม
เออ
ผมไม่แน่ใจว่าธนาคารกรุงไทยเขาจะโทรไปไหมตรงนี้เราต้องทำดว
อื้ม
อืม
ยตัวเราเองและต่อจากนั้นก็โทรไปที่กรุงศรีอยุธยาอายัดเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับผม
อืม
อืมอืมแต่ละแบงค์เขามี action กับเคสนี้ยังไงบ้างครับ
เคสนี้ก็เขาก็เฉยๆนะครับท่านก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาบอกว่าปกติเพราะว่าวันหนึ่งมีมาเยอะ
เยอะ
อ๋อ
เยอะมันเยอะ
เออ
ที่
อืม
ถ้าเคสของผม
อ่ะเข้าใจแล้วผอแสดงว่าของผอนี่นะหนึ่งได้เห็นกรณี1441ที่โทรไปไม่ติดทำให้มีปัญหาผมจะบอกผอต่อนะผอก็ยังถือว่าโชคดีก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมี นักธุรกิจสาวท่านหนึ่งอายุ60กว่าโทรไป1441แล้วไม่ติดนะผอเขาก็ร้อนใจเขาก็เลยไป search ใน Google จะแจ้งความไทย thaipoliceonline.com ปรากฏว่าลิงก์ที่ขึ้นอันดับแรกเลยมันเป็นของโจรซึ่งเขาก็ไม่รู้เขาก็เข้าไปแจ้งความออนไลน์ถูก
ใช่
อืม
โจรใน thaipoliceonline.com หลอกให้โอนไป13ล้านให้ 14ล้าน
อืม อืม
ผอรู้ไหม
อ่า
เขาเนี่ยโดนหลอกลงทุนเนี่ยเสีย16ล้านจะแจ้งความ1441แต่
ของผม ครับ
อืม
โทรไปแล้วเจอปัญหาแบบผอคือโทรไปแล้วสายไม่ว่าง30นาทีเขาบอกรอไม่ไหวแล้วจ้ะฉันมา
อืม
search Google จะแจ้งความออนไลน์เอาไว้ก่อนเขาก็เจอ thaipoliceonline.com เขาก็ไปแจ้งความ ไอ้คนที่อยู่ใน thaipoliceonline.com ติดต่อมาหาเขาเขาก็คิดว่าเป็นตำรวจตัวจริงเชื่อจากเสีย16ล้านตอนโดนหลอกลงทุนมาเสียอีก14ล้านคือโอนเงินไป
30
ฝากไว้เพื่อตรวจสอบ
อืม
ผอ
อืม
ผอดีใจขึ้นมาบ้างไหม
โหลดแอป Shopee เลยวันนี้ แล้วไปช็อปกันได้รัวๆ เพราะ Shopee มีสินค้าสุดพิเศษมากมายให้คุณเลือกสรร
อืม
ผอดีใจขึ้นมาบ้างไหม
ทีนี้นะท่านทีนี้เป็นอย่างนี้นะครับท่าน
ครับครับ
ดังนั้นผมต้องจะให้ความรู้ตรงนี้แก่ประชาชน
อ่าอ่า
เชิญผอ
แล้วก็คือขั้นตอนที่หนึ่ง โทรไปที่1441ถ้าไม่ติดปุ๊บไม่ต้องไปรอให้โทรไปที่ธนาคารที่เราผูกแอปไว้
อ่า อ่า
แล้วต่อจากนั้นต้องขออันนั้นด้วยนะครับให้เอาใบที่มันจะมีสลิปเงินนะครับออกมา
เออ
จากของเราไปถึงบัญชีใครอย่างเงี้ยแล้วก็ถามเลขที่บัญชีคนนั้นด้วยตอนที่ผมไปเนี่ยจริงๆแล้วนะมันต้องมีเลขที่บัญชีของบัญชีม้าน่ะนะครับ
อืม ครับ
กรุงไทยเขาไม่บอกผมนะครับมาบอกผมตอนเช้าเมื่อผมโทรไปอีกครั้งหนึ่งแต่ที่ตำรวจรับนี่เพราะผมเป็นหัวหน้าส่วนราชการเขาเกรงใจเขาก็เลยรับเรื่องไว้ก่อน
อืม อืม
เออ
อืม
จริงๆมันจะต้องมีเลขที่บัญชีของบัญชีม้าให้ครบจำนวนนะครับตรงนี้จากนั้นก็ถามไปเลยสมมติว่าเราอยู่กรุงไทยกรุงไทยขอ
อืม
แบงก์ ID เขาให้ปุ๊บแล้วก็บอกว่าขออายัดจากนั้นชื่อคนนี้นะที่เป็นบัญชีม้าโทรไปที่ Land and House แล้วขอเลขที่บัญชีเพราะธนาคารจะรู้เลขที่บัญชีนะครับขอเขาเลยเพื่อที่จะเอามาแจ้งความนะครับตอน
อืม อืม
อืม
ครับวันรุ่งขึ้นก็ค่อยไปทำทีถอนเงิน
อ่า
อืม
พอถอนเงินไม่ได้นะครับเราก็เอา บัตรคิวเก็บไว้บัตรคิวที่เราจะไปเนาะแล้วก็จะมีสีแดงๆที่ใบถอนเงินน่ะนะครับแล้วก็นั่นแล้วก็ให้ธนาคารบอกว่าหมายเหตุเงินเราขอเบิกเงินเท่านี้แต่เงินเหลือเท่านี้
อืม
ณวันที่เท่านี้แล้วเอาตรงนั้นมาประกบกัน
อืม
1บัตรคิว2ใบถอนเงินสีแดง
ครับ
3นะครับไอ้ที่มันจะมีหนังสือให้นะครับว่าเงินเราเหลือเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้แหละไปแจ้งความเลยเอาไปให้
อืม อืมอืม อืม
ความแล้วก็แจ้งความเอาผิดกับธนาคาร
อืม
ว่าธนาคารไม่คืนเงินฝากให้เราตามจำนวนที่เราต้องการ
อ๋อ
อืมอืม
แล้วก็มาคุยกันทีหลังว่าเราเข้าไปมีส่วนหมิ่นประมาทไหมถ้าเกิดมีส่วนก็คนละครึ่งนะ
อืม อืม
ถ้าเกิดไม่มีก็ต้อง 100% อย่างแค่ต้องผมมั่นใจว่า
อืม
100% เพราะผม
100%
จริงและไม่ได้ทำธุรกรรมด้านการเงิน
อืม อืม
แต่ถ้ากรณีที่ทางนี้ไม่ให้นั่นพวกผมต้อง report ไปที่ธนาคารโลกที่กรุงเทพนะครับเพื่อที่จะรายงานถึงระบบธนาคารของประเทศไทยว่าการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมด้านการเงินของรัฐไทยเนี่ยมันล้มเหลวนะครับดังนั้นจะต้องให้
อืม อืม อืม
ธนาคารโลกได้เข้ามาดูนะครับเข้ามาดูระบบของประเทศไทยนะเพราะว่าทีนี้ผมนะไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะไปเรียนหนังสือแค่กล้องหายนี่นะเขาวิ่งวุ่นเลย10
อืม
นาทีเจอแต่ที่ประเทศไทยเงินเราหายเป็นล้าน
อืม อืม
ไปแจ้งความเขาเฉยๆจนกระทั่งป่านนี้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยดังนั้น อะไรต่างๆไม่เป็นที่พึ่งตนแลเป็นที่พึ่งของตนให้ทำตามกระบวนการที่ผมบอกมีสติหนึ่งโทรไปที่ธนาคารที่ผูกแอป
อืม อืม
อืม
แล้วก็บอกชื่อบัญชีม้าแล้วก็ขอเลขบัญชีม้าแล้วก็ขอแบงก์
อืม อืม
ID เพื่อที่จะมาแจ้งความหลังจากนั้นรุ่งเช้าก็ไปดำเนินการขอถอนเงินกดบัตรคิวเอาบัตรคิวไว้ด้วยแล้วก็เขียนไอ้บัตร
อืม อืมอืม ใบถอนเงินหนังสือ
ถอนแล้วก็ให้เขาออกว่า ให้ไม่ได้เนื่องจากว่าเงินเหลือบัญชีเท่านี้และเอาตัวนั้นน่ะไปจ้างทนายแล้วก็ไป
อืม สามอย่างอืม
แล้วก็เอาคำสั่งศาลน่ะ
อืม
มาศาลบอกว่าให้จ่ายคนละครึ่งก็ครึ่งให้เต็มจำนวนก็จะได้เต็มจำนวนก็จบแค่นั้นแหละ
อืม
ผ
ครับท่าน
อืม
ส่วน
ออ่ะงั้นถามตรงนี้อ่ะมาถึง step นี้แล้วผมเข้าใจในสิ่งที่ผอพูดและเห็นภาพพรุ่งนี้ก็จะเกิดปรากฏการณ์แบบนั้นที่โรงพักผอไปสอบไปโรงพักไหนพรุ่งนี้
ไปได้เลยครับที่ไหนก็ได้แต่จริงๆ
อ่ะแล้วผอไปไหนพรุ่งนี้ผอไปแจ้งความที่ไหน
ผมก็แจ้งความหน้าที่ผมทำงานนะครับผม
แต่
สภ
ก็ที่
ว่าตรงนี้กระบวนการมันก็ต้องใช้เวลาผอมันจะใช้เวลานานไหมจะฝ่าจะเข้าไปสู่กระบวนการทำสำนวนของตำรวจส่งฟ้องอัยการอัยการไปศาลมันจะเป็นปีๆไหม
ขอนแก่น
ใช่ครับประมาณนั้นแหละครับท่าน
อืม
แสดงว่าการที่สมมุติจะรู้ผลเนี่ยว่าศาลฎีกาจะว่าอย่างไรจะให้ชดใช้100%อ่ะแบงก์จะคืนให้100%ไหมคืน50%ไหมก็หรือว่าต้องไปถึง World Bank เนี่ยคือไปกรุงเฮกเนี่ยก็ต้องรอเป็นปีนะผอเนาะ
ครับก็รอเป็นปีก็ไม่เป็นไรครับ
อืมอืม
ก็เราก็จะ report ถึงตรงนี้ว่าระบบการรัฐไทยนี้ล้มเหลวด้านการป้องกันอาชญากรรมทางด้านการเงินแก่ประชาชนนะครับผมตรงนี้เราต้องรายงานไปนะครับท่าน
อืม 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 อืมอืม
ยืดตรงนี้ แต่ละวันเนี่ยมีเงินถูกแฮกไปเนี่ยนั่นแสดงว่ารัฐไทยล้มเหลวละ นะ
อืม
อืม
รัฐบาลถ้าอยากจะให้มีผลงานนะควรจะมาแก้เรื่องนี้รับรองว่าสมัยหน้ามีคนเลือกเยอะเลยครับ
เออเออ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังแก้ไขไม่ได้นะครับผมถือว่าคุณล้มเหลวมากเป็น
อืม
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 รัฐล้มเหลวด้านการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมด้านการเงินครับผม
อืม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 
อ่ะผอพอผอประกาศออกสื่อเนี่ยว่าจะดำเนินคดีกับธนาคารเพื่อเอาเงินคืนทางแบงก์ผู้จัดการสาขาติดต่อมาหาผอบ้างไหม
ผมไปที่ธนาคารนะครับผมฮะก็ไปที่ธนาคารก็ เขาก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเขาก็เฉย
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
ที่มาถามเราอีกว่าเรื่องไปถึงไหนแล้วผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่เรื่องของผมคุณเสียหายไม่ใช่
อืม อืม
เสียหายคุณควรจะให้คำตอบผมมากกว่าที่คุณจะมาถามผม
อ๋อเหรอ
อืมอืม
ว่าเรื่องไป ไหนมันเป็นเรื่องของคุณและไม่ใช่เรื่องของผม
อ๋อ
อืมนั่น
ของผมคือผมต้องการเงินคืนและคุณไม่มีคุณก็มีความสำเร็จแล้ว
เออ
อืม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 นี่ก็เป็นเคสตัวอย่างนะเป็นเคสตัวอย่างนะ
เป็นกรณีที่ดีเลยถ้ากรณี
เป็นกรณีที่
รอฟังผลว่าของผอออกมาอย่างไรจริงไหมเป็นตัวอย่างที่ผอชี้ให้เห็นเลยว่า
อืม ใช่
เมื่อโดนหลอกไปแล้วเราไม่รู้อันนี้กรณีผอคือไม่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมของแบงค์100%เนี่ยก็ทำขั้นตอนนี้เลย
ครับไม่
หรือแม้จะเกี่ยวข้องบ้างแต่ว่าเราก็ไม่รู้เพราะว่าโดนหลอกก็อาจจะได้เงินคืนบ้างบางส่วนถูกไหมผอ
หลอกไม่หลอกก็ไม่เป็นไรนะท่านถ้าเกิดว่าธนาคารมันมีไฮเทคโนโลยีที่มันสูงกว่ามิจฉาชีพนะครับต่อจะให้มีคนเป็นล้านๆคนอยู่หน้าบ้านเรานี่แต่ถ้าเกิดบ้านเรามัน
อืม
ปิดดีล็อกดี
คงต่อ ประชาชนไป กดลิงก์ปลอมลิงก์ไม่ปลอมลิงก์อะไรน่ะ
อืม
อืม
มันไม่เกี่ยวหรอกครับท่าน
อืม
อืม
มัน
อืม
อืม
เกี่ยวกับว่าธนาคารน่ะมีไฮเทคโนโลยีที่สูงกว่าเทคโนโลยีที่สูงกว่ามิจฉาชีพไหมการเราถูกแฮ็กไปนี่นั่นแสดงว่าธนาคารน่ะไม่มีเทคโนโลยีที่สูงกว่าสองนะครับ
อืม
เลิกใช้หูฟังราคาแพงที่ไมค์ไม่ชัดได้แล้วครับ ใครที่ยังเชื่อว่าหูฟังที่ไมค์ดีต้องมีราคาแพง อยากให้ลองใช้ Basco
นะครับ สองนะครับมีการอาจจะเกลือเป็นหนอนอาจจะมีเจ้าหน้าที่ของธนาคารเอาอันเนี้ยนะครับ
อืมอืม ผอ
เอา ประวัติอะไรของเราเนี่ยไปขายให้กับพวกโจรพวกอะไรอย่างเงี้ยท่าน
อืม อืม เออ
อืมอืม
เออเออผอแต่ว่าก่อนจะตั้งหลักได้ก่อนจะออกมาเข้มแข็งมีแนวทางจะหาเงินคืนเอาเงินคืนกลับมาให้ได้เห็นเขาบอกครั้งแรกก็ผอก็จะคิดฆ่าตัวตายเหมือนกันเหรอ
ถูกต้องครับเพราะว่าชีวิตมันโหดร้ายจังเลยทำไมเจอกับเรานะท่านแต่ทีนี้
อืม
อืม
ผมบังเอิญผมเป็นผอ.สำนักพุทธแล้วผมรู้จักกับพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
อืม
ซึ่งผมให้ความเคารพท่านบอกผมว่าดร.จุลสาร
อืม
นะ เรามาตัวเปล่า
อืม
ผมก็เห็นภาพการเกิดของผมขึ้นมา
อ่ะ
มาตัวเปล่าเสร็จเข้าไปตัวเปล่าก็เห็นการตายของคน
อืม อืมอืม อืม
เอาไปตัวเปล่ามาตัวเปล่าและจะเอาชีวิตของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับเงิน 1,190,000 บาทหรือนะครับ
อืม
อืม
ตัวนั้นจากคำว่ามืดมนนี่มันสว่างไสวขึ้นมาเลย
อืม
ผมก็เลยยืนได้ทันทีวันนั้น
อืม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 
หลังเกิดเหตุกี่วันผอที่ไปปรึกษาพระผู้ใหญ่
นะครับผมมันก็เลยได้หลักธรรมตรงนี้
โอ
นะครับผมฮะ
้
ครับแล้วในใจนี่บอกว่าไม่ต้องอายนะ
อืม
อืม
แล้วก็ให้ทุกคนทราบจะเป็นวิทยาทานให้แก่คนที่ถูกหลอกถูกอะไรดังนั้นท่านรู้ไหมว่าหลังจากที่ผมออกรายการอะไรต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วมีคนโทรเข้าหาผมนะหวังพึ่งผมนะโอ้โหเยอะมาก
ใช่ เออ เออ
ครับท่าน
ก็เขาได้หลักจากผอไงเรื่องของการที่จะตั้งหลักในการที่จะหาเงินคืนก็ต้องดำเนินคดีอะไรอย่างเนี้ยเขาได้หลักตรงนี้ไงผอ
อืม
ใช่ใช่
อืมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผอเนี่ย
เออ
ขอให้ บทสรุปสุดท้ายเนี่ยออกมาในทิศทางที่พอใจ แล้วก็เป็นกรณีศึกษาให้กับเคสอื่นๆนะครับเป็นเคสแรกๆเลยนะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะ
โอ้ แล้วด้วยคุณวุฒิของผอเนี่ยนะผออธิบายเป็นช่องเป็นฉากเป็นลำดับเหตุการณ์ที่เราก็เดินตามไทม์ไลน์ผอนี่แหละ
อืม
จนนำไปสู่การเอาคดีเข้าศาลแล้วหาเอาวิธีการเอาเงินคืนเออผอชัดเจนมากผอแล้วผอจะมากรุงเทพเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเชิญอัดรายการที่ช่องเก้าหน่อย
อืม
อ๋อ ยังอยู่นะครับท่าน
อืมอืม
ครับผมเดี๋ยวมีโอกาสค่อยไปเดี๋ยวให้ความก้าวหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวยังไงผมจะบอกเป็นระยะระยะแล้ว
มา อ่า
อ๋ออ๋อ
อืม
ประชาชนติดตามผมนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรก็ติดต่อผมมาได้
อืม
ผมจะกำลังใจให้และที่สำคัญมีคนหนึ่งถูกดูดไป2 ล้าน
อ๋อ
อืม
นะครับ2 ล้านบาทเขาก็มาหาผม นะแต่ตอนนี้ผมก็กลายเป็นเขา เป็น consult
ศิลานี
ครับผมฮะทีนี้บังเอิญว่าผมนี่ผมก็จบด้านกฎหมายมาด้วยนะครับ
อ่า
นั่นไงอืม
ผมก็จะรู้ระบบของเมืองนอกเพราะผมเป็นนักเรียนทุนของกพไปเรียนอยู่ที่แคนาดานะครับ
โอ้โ
อืม
แล้วก็
ห
อืม
ญี่ปุ่นผมก็เลยรู้ระบบของเมืองนอกความเจริญก้าวหน้าของเขาเนี่ยเทคโนโลยีเขาจะให้ความสำคัญตรงนี้มาก
อืม
นะครับซึ่งต่างกันกับ ระบบบ้านเรานะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ครับผมตรงนี้ดังนั้น
ได้
เกิดทำแล้วทำอย่างนี้ต่อไปนะระบบเศรษฐกิจเราจะล้มเหลวเพราะเพื่อนผมหลายคนที่ทำการค้าในต่างประเทศตอนนี้หยุดละเพราะเขากลัวเขาก็เคยถูกแฮกเงินเหมือนกันดูดเงินเหมือนกัน
อืม อืมอืม
นะแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งก็สั่งสินค้าออนไลน์ตอนนี้นะสั่งมา10 รายการไม่รับทุกรายการเลยเพราะกลัวจะโอนเงินแล้วเขาจะดูดเงินนะครับผมตรงนี้ค่ะ
อืม อืม อืม
ดังนั้นตรงนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับขอวิงวอนกับรัฐบาล
อืม อืม
ควรให้ความสำคัญในจุดนี้
อืม
นะครับตอนนี้ค่ะถ้าคุณแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะรับรองว่าสมัยหน้าเขาก็จะเลือกคุณ
อืม
นะ
อืม
ผมค่ะ
จัง
โอ้โอ้โอ้ต้องเป็นนโยบายแห่งชาตินะผ
ครับตรงนี้
อืม
อนะ
ก็เป็นวาระ
ต้องเป็นวาระแห่งชาติแล้วล่ะ
ตรงนี้
ได้
ครับ
ผอขอบคุณมากยังไง จะขอ เดี๋ยว add ไลน์ผอแล้วก็ติดตามความคืบหน้าคดีเป็นระยะเพราะอยากจะรู้เหมือนกันว่าอ่ะผอนับหนึ่งให้เราแล้ววันนี้ว่าผอจะไปแจ้งความวันพรุ่งนี้
อ่า อืม
แล้วดูซิทิศทางของคดีเมื่อเดินไปเดินไปเดินไปจนถึงวันหนึ่งที่ปลายทางได้เงินคืนไหมได้กี่เปอร์เซ็นต์100%ไหมหรือไม่ได้เงินคืนผอเอายังไงต่อไป World Bank ไหมเอาอย่างนั้นนะผอนะ
อืม
ครับผมค่ะ
อืมอืม
ขอบพระคุณครับผอเป็นกำลังใจนะครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับอืม
สวัสดีครับ